นไอออยอคู่จากบาทสก่อนเนาะนะครับผมขอเวลาผู้มักสิ่งมักมวนจัก2 นาทีครับผมบ่โดนบ่โดนนะครับ ให้เวลาแพงเราแพงเบียร์เด้อ ทั้งนี้กินหยังครับผมเจ้าภาพกินหยังเนาะ ดื่มอะไรเอ่ย กินหงทองเด็กครับผม โอ้กันดื่มหงทองหลายๆเนี่ยระวังหงทองผ้าบินเด้อ แต่น้อยมาสิพระบินไปหลังโบสถ์หลังห้องน้ำบ่ได้จังน้อยเบิกช่งแล้ว ทั้งนี้กินเบียร์สร้างบ่ครับผม กินเบียร์สร้างกระเฝ้ายกเด้อครับเด้อ หาคนลั่งหนึ่งพ่อบ่ครับผม มาจากไหนครับแม่เฒ่าครับ บุษบาติ มีจักร้อยบ่ครับผมบุษบามีจักร้อยบ่ มี20 บาทบ่ได้ฟังก็ดอกขันยังว่า100 100เพิ่นว่าโซล่าเรากินเมาแล้วมวน เพิ่นว่าโซล่าเรากินเมาแล้วมวนกินบ่เฮบ่ห้องเสียแปลงผู้เพิ่นทำ เบียร์เข้าปากความยากบ่มี สามสาวทั้งนี้ ให้เป็นสาวได้บ่นี่ให้เป็นสาวได้บ่เอิ้นว่าแม่เฒ่าดอกให้เอิ้นผู้สาวซะ เบียร์เข้าปาก ความยากก็บ่มี ลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่กระสางมา แม่นบ่เอ่ย บุษบะแล้วแต่เอ่ยสิเมตตาน้องเลย ได้คือเก่านั่นละบ่ยากพ่อแปด เอาตั้งเงินมาเนี่ยมาโลด <laughs> 60ก็ได้เอ้ยโอ้ย คอยว่า100แต่ว่าเอ้ยแล้วขอ60ได้บ่ว่าสันว่า เอา มาโลดเอ้ย ยังบ่ได้10 บาทข่อยก็เอาคือเก่านั่นละเมื่อนี้ ว่าข่อยก็มาหาเงินนั่นละเมื่อนี้ เอ้ยทั้งนั้นมีเกทับบ่เอ้ย มาเกทับแล้วเด้อแล้วให้60 บาทแล้วบุษบาเนี่ย เห็นมาแล้วมาแล้วเอ้ยข่อยมาแล้ว ข่อยได้สิได้รถไปบาทนี่ ได้จอดจะใส่เอ้ยรถ แสดงมามีคนมาคุ้มเลยนี่ แสดงว่าเป็นผัวเราเลย เราว่าขันเอากุญแจรถให้เขาแล้วเขาสิย่างเมียตีพนักว่าเบาเบิ่ง ผมว่าแม่นผัวตีเอ้ยแม่นหยังเขาฉัน แม่นหยังนี่ ว้ายมันก็ไงล่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ้งซิมเบิ้งก่อนนี่หยังนี่ นี่หยังนี่เบียร์ตีเออเบียร์กินได้เยอะ เอ้ยเป็นแม่ยาแม่ยิ่งเด้อเอ้ยเด้อ น้องสิบอกให้เป็นแม่ยาแม่ยิ่งน่ะกินเหล้ากินเบียร์มันบ่ดีปานไหนเด้ โดยเฉพาะผู้ยิ่งนี่ โดยเฉพาะผู้ยิ่งนี่แม่ยิ่งตั้งเจ้านี่เอ้ย กินเบียร์มันบ่ดี มันหีเหม็นเอ้ย กินเหล้าขาวกับบอดีคือกันนี่เอ้ย
สิบ่ได้กันสติ
กินเหล้าขาวกับบอดีคือกัน
มาคือการเทนาเวทีนี่
กินเหล้าขาวกับบอดีคือกัน มันหมอยแตกไปมันหมอยแตกไป อันนี้เอามาให้น้องที่เอ้ย เดี๋ยวน้องซิมเบิ้งก่อนเด้อข้าฉันเด้อ เดี๋ยวก่อนที่ซิมนี่ แล้วหาเอ้ยเราใส่ของมาให้หมอลำแล้วหาข่อยกินเขาไปแล้วข่อยมักเล่าเหรอเห็ดจังไหนบาทผู้ใดสิรับผิดชอบข่อยบาท เอาเอ้ยเจ้าสิมากำตะหำข่อยนั่นตีเด้อ กำกับกำรถเอ้ยภาษาหำจะซื้อว่าได้ซื้อเพราะ3 บาทดอก เจ้าเล่นของหยังเล่นของเจ้าของเจ้ อาจารย์นักดนตรีเอาใหญ่เราไปสีให้ข่อยแน่ โอ้กองดากใช่เรา ก่อนสิกินเรากินเบียร์ของเราดิข่อยขออยู่อยากท่องคาถาจากบาชก่อน ข่อยท่องคาถาจากบาชก่อน แล้วหาเราใช้ของมากันของเรา ฮี อัศมิงงับแง อัศมิงงับแงอันบอกแกมันเฮยไผบอกเคยมันเมากินบ่เสาก็ต้องหักอยากบ่อยากก็ต้องกินเพราะเพลินมาแล้ว เอาเอ่ยเจ้าคือตัวข่อยเอ่ยคือบาเบียอันนี้มันเหล่าสีตัวนี้ คือตัวข่อยตะเวนเถอะเอ่ย โจกดึงหูฉันช่องลองโจกดึงหูฉันช่องลองโจกช่องหูฉันดีลีโจกสามโจกสี่เห็นของเมีย เห็นของเมียว่าไม่หนึ่งเฮ็ดทาน โจกดึงหูฉันช่องลองโจกดึงละหูฉันช่องลองโจกช่องหูฉันทีลีโจกสามโจกสี่เห็นของผัว เห็นของผัว ว่าแม่นเห็ดเพียงเนาสีคักคักสีคนคักคัก เอื่อยอยู่เฮือนเจ้าคือเห็ดเพียงเนาบ่เอื่อย อยู่เฮือนเจ้าคือเห็ดเพียงเนาบ่ เพราะฉะนั้นเช่าบริโภคเห็ดเพียงเนาเด้อวันนี้เด้อ มาบริโภคเห็ดละโงกคือจังหมอลำนี่เด้อเอื่อยเด้อไปจุ่มไปจมอยู่เอาเอื่อยเอาน้องกินแต่ซ้ำนี่แหละกินหลายบ่ดีมันสิเอาหำมาเหยาหน้าห้างนะ เอาหำมา มันสิเอาหำมาเหยาหน้า เอาเดี๋ยวเขาจะไปบอกกันอยู่หลังห้างเด้อเอื้อยคันนี้เขาเมาหลายปานนี้อาจารย์